สวัสดีครับนะครับ สำหรับพี่ชายนะครับ ผมที่ทักเข้ามานะครับ สอบถามนะครับ เกี่ยวกับไก่หนุ่ม พม่านะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผม จะเป็นสาย สอสนั่นนะครับ ให้ดูนะครับผมนะครับ สวยสวยมากนะครับ ให้ดูเลยครับ ตัวนี้รอยชนนะครับ รอยชนจะอยู่สองเจ็ดสองแปดนะครับ ดูนะครับ ปีกเต็มนะครับผมนะ ให้ดูนะครับ ดูโหงวเฮ้งดูทุกอย่างหล่อเกินนะครับ ผมให้ดูนะ ก็ให้ดูไปพร้อมๆกันในช่องนะครับผม หล่อมากนะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่บึกเลยนะครับ ดู สวยเกินนะสวยสวยมากนะครับ ตัวนี้ สวยสวยสวยมาก เห็นเต็มๆไหมครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องให้หน่อยนึงนะ ชืบอ่าจะได้เห็นเต็มๆนะครับ อ่านะครับ ให้ดูนะ สวยจัดนะ พี่ๆรอเลยนะครับมาให้ชมแล้วนะครับ ที่ทักมาหาผมว่าทำชัดๆให้หน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับทำชัดๆให้แล้วนะครับทำชัดๆให้แล้ว ทำให้ชัดให้แล้ว โอ้กระดูกใหญ่มากนะครับพี่นะครับกระดูกใหญ่สวย สวยเลยสวยจัดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เตะยังไม่เห็นแววอะไรนะครับ แม่ดีเลยนะครับพี่ๆนะ ตัวนี้ยังเปรียวๆหน่อยนะครับ หล่อมากนะครับหล่อหล่อ หล่อเกินนะครับ ให้ชมนะครับ หล่อสุดๆ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ หล่อมากตัวนี้ เดี๋ยว เจ้าตัวเยียดำๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้นะครับทักมาเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ชมนะ สวยนะครับสวยมากนะ หล่อเลยหล่อจัดนะครับ รูปร่างหุ่นโอ้ สุดๆแล้ว นะครับ สุดๆแล้วสุดๆสุดๆหล่อเกินเกินบรรยายนะครับ หล่อเหลือเกิน ก็ให้พี่ชมนะครับ ตัวนี้เปิดวัดดวงให้พี่ชายไว้ที่สองใบเทานะครับสองใบเทาก็ถ้าชื่นชอบก็ทักมาหาผมนะ นะครับตัวนี้นะครับ บอกเลย โคตรน่าเล่นนะครับตัวนี้ โคตรน่าเล่นโคตรน่าเล่น ไปเล่นดูนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะคะก็ฝากพี่ๆนะครับติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ พม่ากุดโง้งนะครับขอบคุณครับ